มหาวิทยาลัยแม่โจ้ภูมิใจเสนอ ต้นกำเนิดพันธุ์ข้าวกขแม่โจ้สอง ข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ยไม่หักล้มปลูกได้ทุกฤดูกาลของแท้ผลผลิตสูง ปรับปรุงพันธุ์โดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ รับรองพันธุ์โดยกรมการข้าว
ประวัติพันธุ์ข้าวพันธุ์กขแม่โจ้สอง เริ่มจากในฤดูที่หนึ่ง นาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้นำข้าวเจ้าหอมพันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง ผสมกับข้าวหอมพันธุ์กขหก ในฤดูที่สองถึงเจ็ด นาปีและนาปัง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ เอฟ หนึ่ง แล้วนำผสมกลับหาข้าวเจ้าหอมพันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง จำนวนสี่ชั่ว คัดเลือกด้วยแว็กซี่มาร์กเกอร์และผสมตัวเอง ฤดูที่แปด นาปัง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คัดเลือกเมล็ดแบคคอสซี เอฟ สอง ที่เป็นข้าวเหนียวปลูกและผสมตัวเอง ฤดูที่เก้า ถึงฤดูที่สิบ นาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และนาปัง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปลูกศึกษาพันธุ์สี่แถวแบคคอสซี เอฟ สาม และแบคคอสซี เอฟ สี่ ที่เป็นข้าวเหนียว ในฤดูที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม นาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และนาปัง นาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทดสอบผลผลิตในสถานีและทดสอบคุณภาพหุงต้ม ฤดูที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า นาปังและนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มความคงตัวทางพันธุกรรม ได้ข้าวเหนียวกขแม่โจ้สอง นอกจากนี้ ข้าวเหนียวพันธุ์กขแม่โจ้สอง ได้รับรางวัล ผลงานประดิษฐ์คิดค้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลระดับดีเด่นเรื่อง ข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ยไม่ไวต่อช่วงแสงสายพันธุ์แม่โจ้สอง และได้รับรางวัลวิจัยดีเด่น การสัมมนาวิชาการกลุ่มศูนย์วิจัยข้าวภาคเหนือตอนบน และภาคเหนือตอนล่าง จากสำนักวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องการปรับปรุงพันธุ์ข้าวเหนียวสายพันธุ์แม่โจ้สอง จากข้าวเจ้าหอมพันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง ด้วยวิธีผสมกับและใช้เครื่องหมายโมเลกุลช่วยในการคัดเลือกและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับกรมการข้าวและส่งสายพันธุ์ข้าวเข้าร่วมทดสอบ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ส่งพันธุ์ข้าวเหนียวกขแม่โจ้สอง ปลูกเปรียบเทียบผลผลิตระหว่างสถานีและวิเคราะห์คุณภาพทางกายภาพและเคมีจำนวน สี่ แห่ง ทดสอบปฏิกิริยาต่อโรคและแมลงศัตรูข้าวจำนวน ห้า แห่งในฤดูนาปัง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปลูกเปรียบเทียบผลผลิตระหว่างสถานีจำนวน สาม แห่ง วิเคราะห์คุณภาพเมล็ดทางกายภาพและเคมีจำนวน สอง แห่ง ฤดูนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปลูกเปรียบเทียบผลผลิตระหว่างสถานีจำนวน ห้า แห่ง ปลูกเปรียบเทียบผลผลิตในนาราษฎร์จำนวน เจ็ด แห่ง วิเคราะห์คุณภาพเมล็ดทางกายภาพและเคมีจำนวน สี่ แห่ง ทดสอบปฏิกิริยาต่อโรคและแมลงศัตรูข้าวจำนวน ห้า แห่ง และทดสอบการตอบสนองต่อปุ๋ยไนโตรเจนจำนวน สอง แห่ง ในฤดูนาปัง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปลูกเปรียบเทียบผลผลิตในนาราษฎร์จำนวน หก แห่ง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เสนอขอรับรองพันธุ์ โดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้กับกรมการข้าว จนในวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรองพันธุ์ในชื่อ กขแม่โจ้สอง ลักษณะเด่นของข้าวพันธุ์กขแม่โจ้สอง เป็นข้าวเหนียวมีกลิ่นหอมเมล็ดเรียวยาว ต้นเตี้ยและไม่ไวต่อช่วงแสง สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี จากผลการทดสอบความหอมด้วยวิธีประสาทสัมผัสการดมกลิ่นของข้าวเหนียวกขแม่โจ้สอง จากการเปรียบเทียบผลผลิตข้าวนาสวนนาชลประทานและในนาราษฎร์ภาคเหนือตอนบนจำนวน หก แห่ง พบว่าข้าวกขแม่โจ้สอง ให้ความหอมทั้ง หก แห่ง และจากการวิเคราะห์หาปริมาณสาร ทู เอ พี ในข้าวหอม พันธุ์กขแม่โจ้สอง ในฤดูนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีปริมาณสาร ทู เอ พี สองจุดศูนย์หนึ่ง พี พี เอ็ม ในฤดูนาปัง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลผลิตในนาราษฎร์มีสารปริมาณสาร ทู เอ พี จำนวน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด พี พี เอ็ม และในฤดูนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีปริมาณสาร ทู เอ พี ในข้าว หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด พี พี เอ็ม ซึ่งจะเห็นว่ากขแม่โจ้สอง มีค่าสาร ทู เอ พี ใกล้เคียงกับพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งและกขหก และจากการวิเคราะห์ปริมาณสารหอม ทู เอ พี ในข้าวของแปลงเกษตรกรอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย พบว่าข้าวเหนียวกขแม่โจ้สอง เฉลี่ยปริมาณสาร ทู เอ พี ในข้าวขาว สามจุดเจ็ดหก พี พี เอ็ม นอกจากนี้ข้าวเหนียวกขแม่โจ้สอง ยังมีลักษณะเด่นคือมีเมล็ดเรียวยาว ยาว เจ็ดจุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร กว้าง สองจุดหนึ่งหก มิลลิเมตร หนา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า มิลลิเมตร อัตราส่วนความยาวต่อความกว้าง สามจุดสี่เจ็ด มิลลิเมตร จึงส่งผลให้รูปร่างของข้าวกล้องมีลักษณะเรียวยาว นอกจากนี้ข้าวกขแม่โจ้สอง มีลักษณะทรงต้นที่เป็นต้นเตี้ย ทรงกอแบะ ใบสีเขียวมีขน รวงอยู่ใต้ใบธง ในฤดูนาปีมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร และฤดูนาปังมีความสูง เก้าสิบเก้า เซนติเมตร เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี อายุถึงวันสุกแก่ ในฤดูนาปี หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน และฤดูนาปัง หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัน เมื่อปลูกในวิธีปักดำ สิบสาม ปีแห่งความทุ่มเทของอาจารย์และนักศึกษาที่อดทนและสู้งาน ในการปรับปรุงพันธุ์ข้าวกขแม่โจ้สอง เพื่อให้ถึงมือเกษตรกร ซึ่งนักปรับปรุงพันธุ์ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ ต้องมุ่งมั่นบากบั่น ที่สำคัญต้องอดทนและเชื่อมั่น